ว่าการที่ข้าพาเจ้ากลับมาพม่า ข้าต้องการสิ่งใด เจ้าก็เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอ หากว่าข้าไว้ชีวิตพี่ชายเจ้า ข้าอยากได้สิ่งใดเจ้าก็จะให้ ข้าอยากให้เจ้ามาเป็นพระมเหสีที่ประเทศของข้า อยู่เคียงข้างข้าราเมงราย เจ้ารู้ความต้องการของข้าดีแล้ว เจ้าจะมัวเล่นตัวทำไมมนทา
พระองค์จะให้หม่อมฉันมณฑา รักกับคนที่ทำลายบ้านเมืองของหม่อมฉันอย่างนั้นเหรอเพคะ
มนทา
เป็นไปไม่ได้ พระองค์ท่านคงจะคิดว่าผู้หญิงไทยนั้นใจง่าย พระองค์จะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีไงก็ได้ใช่ไหมเพคะ แต่ว่าหม่อมฉันมณฑาไม่ใช่ พระองค์ท่านหวังสิ่งใด พระองค์จะไม่ได้สิ่งที่หวัง ฟังไว้นะเพคะ หม่อมฉันเชื่อว่าตอนนี้ เจ้าพี่นพเก้า กำลังเตรียมการมาช่วยหม่อมฉันแน่นอน
เจ้าคิดอย่างนั้นเหรอมนทา งั้นเจ้าก็คิดเสียใหม่นะ
ปล่อยนะเพคะ ผมฉันเจ็บนะ
คราวนี้ถึงตาที่เจ้าต้องฟังข้าบ้าง ต่อให้ทหารไทยทั้งแผ่นดินบุกมาที่นี่ ก็จะไม่มีใคร ช่วยเจ้าออกไปได้ หรือต่อให้เจ้ามีปีกบิน เจ้าก็ไม่มีทางหนีข้าราเมงรายพ้น มีแต่ความตายเท่านั้นแหละมนทา ที่จะพรากเจ้าไปจากข้าได้ เสร็จงานฉลองเมืองคืนนี้ ข้าจะกลับมาเป็นผัวเจ้า แล้วจำใส่สมองของเจ้าเอาไว้ ว่าเจ้ามนทา จะต้องอยู่ที่พม่า กับข้าราเมงรายไปตลอดชีวิตของเจ้า
สิ้นคำดำรัส เจ้าราเมงรายก็เดินจาก เดี๋ยวกลับมาจะมอบความเป็นหวยกับนาง
คนใจร้าย เขาชี้ ประเด็น เหมือนเป็น จุด ดับ เป็นข้อ บังคับ ชี้ขาด เพราะเขา ก็มี อำนาจหรือ จะ อกชาติทรงชัย ขอ อภิวัน คารวะ แม่เท้า สุรัง นารี ไม่เคยยอมสู้ เพื่อศักดิ์ศรี แม่สู้ แบบมี เป้า หมาย จะขอ จะเดิน ตามรอยไปตามท้องถอย รอยเท้า ให้ชื่อ ให้อยู่ ยืนยาวเพื่อลูกหลานเราทั้งหลาย จะไม่ยอม ให้ใคร มาดูถูกสายเลือดปูลูกหลานไทย คนอย่างมึงราเมงราย จะไม่มีวันได้แตะต้องตัวกู แม้แต่ปลายก้อย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หารอดพ้นสายตาของเจ้า
มณฑา
รามิงรายไปไม่
มณฑา มณฑา ทำไมเจ้าทำแบบนี้มณฑา ข้าขอโทษมณฑา ทหารอยู่ไหนกันหมดวะ มณฑา ท่านข้าขอโทษ
เกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ
มีอะไรพระเจ้าค่ะ มณฑานางเชือดคอตายแล้ว ไม่ทันได้ลา มนทาไม่หล่อน หัวอกสะท้อน หมดท่า ใจ เด็ดจริงแท้ แม่มนทา เจ้าตัดปัญหา นี้หาย มนทา ข้าขอโทษ
ขอเดชะพระองค์ท่านณตอนนี้ องค์หญิงมณฑาได้สิ้นสวรรคตแล้ว และพระองค์จะทำยังไงต่อล่ะพระเจ้าค่ะ
มนทาเป็นเพียงสิ่งเดียว ที่ยึดเหนี่ยวกูกับแผ่นดินไทย นับจากนี้ไม่มีมนทาแล้ว กูกับไทย ก็ไม่จำเป็นต้องมีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันอีก เจ้าเลือกทางนี้เองนะมนทา ในเมื่อนางรัก ศักดิ์ศรี ทำอวดดี ดึงดื้อ งั้นราชมัน จงลงมือ ปล่อยข่าวให้ลือ แพร่ ลาย เมื่อนางแมวป่า มาถูกปืน ก็ตัดหัวมันคืน กลับไป ราชมันรับคำสั่ง มึงจงตัดหัวมณฑา แล้วส่งคืนให้กับนพเก้าพี่ชายมัน และนับจากนี้พม่ากับไทย จะเป็นศัตรูกัน ชั่วกระปวสาน
รับได้เก้าพระเจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้า
มณฑา มณฑา
ขอบคุณครับ
พี่ตอนนี้มณฑาก็ตายแล้ว
เออ
เอาอย่างนี้ทำตามที่พระองค์ท่านสั่ง แต่ดูแล้วพระองค์น่าจะรักผู้หญิงคนนี้มาก เอ็งทำยังไงก็ได้หาผู้หญิงไทยสวยๆมาให้พระองค์
เรื่องนี้ง่ายๆเลยข้าจัดการเองไว้ใจข้าได้เลย
แล้วได้ข่าวว่าแผ่นดินไทยเนี่ยผู้หญิงสวยๆทั้งนั้นเลย
อ้าว
เอามาฝากพระองค์แล้วเอามาฝากกูสักคนนึงเว้ย
เฮ้ย พระองค์ท่านนะกูเข้าใจแล้วเอามาฝากมึงอะเพื่ออะไร
เอ้าทำไมกูเอาไม่ได้ไง
เอาอะไรของมึง
เอามาดูแลไงอย่าทะลึ่งว่าไม่ชอบ
ว้าย เฮ้ย
อะไรพี่
ได้โอกาสแล้วมึงกับกูเข้าแผ่นดินไทยแล้วไปหาผู้หญิงที่สวยหากแม้นว่าเจอผู้หญิงที่สวยก่อนที่จะมาถวายพระองค์ท่านเราทั้งสองคนเอานางคนนั้นทำเมียซะก่อน
เป็นโอกาสที่ทหารพม่าจะ